ก็หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ ก็คลิปนี้อยู่กับเกม Portal Knights ครับผมกับ EP ที่ 7 แล้วนะครับ ก็หรือเปล่าวะก็น่าจะใช่นะครับ ก็โอเคอยู่กับดินแดนแห่งแคลลัมนะครับ ก็โอเค เป็นด่านที่ไม่มีประตูนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นเกาะนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็น่าจะมาที่เกาะนี้ต่อนะครับ เพื่อที่จะ ครับก็ตามนั้นแหละ <laughs> เพื่อจะสำรวจนะครับ ก็โอเค อย่างแรกเลยคือที่นี่ไม่มีประตูเราก็ต้องหาคนนะครับ ก็ประตูเราไม่ต้องหานะ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอเดินหาคนก่อนนะทุกคน เฮ้ยทุกคนผมเจอห้องใต้ดินอะ โอเคเดี๋ยวผมลองลงมาดูก่อนนะครับทุกคน โอเค น่าจะเป็นดันเจียนนะครับ ผมว่า มืดเชียว โอเค ผมไม่มีไอ้นี่นะผมไม่มีไอ้นี่แล้ว อะไรวะ ผมไม่มีใช่ผมไม่มีหมวกไอ้นี่นะที่ให้ส่องแสงครับผมไม่มีหมวกคนเหมืองนะ ผมก็ต้องกลับมาใช้คบเพลิงเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็โอเค แต่เผลอๆผมว่าคบเพลิงมันสว่างกว่านะครับทุกคน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหม <laughs> ก็นึกว่าอะไรก็น่าจะบั๊กนะครับทุกคน อุ๊ย โอเค อันนี้ผมเคยเห็นแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าไอ้แบบนี้คือมันจะไม่มีทางไปก็ไอเนี่ยมันจะไม่มีทางไปต่อนะครับ ก็โอเค ก็ผมก็จะมาทางนี้แทนนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ทางนี้ก็ไม่มีทางไปต่อแล้วนะครับ แต่ว่า ผมเจอแสงตรงนี้ครับผมก็โอเค นี่ไง โอเค มีสมบัติซ่อนอยู่นะครับ ก็โอเค เมืองนี้ผมว่าน่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรา ผมคิดว่าเรากลับ teleport ดีกว่านะ โอเค โอเคครับ ผมก็ได้ลงมาที่เหมืองนะครับ ทุกคน โอ้เหมืองนี้ใหญ่อยู่นะครับ ทุกคน ผมปล่อยให้ไอตัวลูกตานี่บินชนดีกว่าแล้วทุกคน โอเค เรียบร้อย โอเค เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวผมขอเรียนรู้กันนะครับทุกคน เตาถ่านทรงสูงสไตล์คลาสสิก เป็นไงวะ อ๋อ อันนี้สินะ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรครับ ก็โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับทุกคน เฮ้ยทุกคนผมเจออะไรด้วย ดูดิ โอเค ผมตีเอ้ย ผมได้นกฮูกทุกคน ดูดิ โอเค น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ดู โอ้โห บินตามอย่างนี้เลย โอเคครับผม ผมว่าผมชอบนกฮูกนะ ผมเอาปลาหมึกทิ้ง <laughs> โอเค ก็ มันมีอีกทางหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูอีกทางหนึ่งนะครับผม โอเคครับทุกคนทางนี้ก็มันก็เหมือนกันนะแต่ว่า <laughs> มันจะไม่มีเอ้ยโอเคมันมีสมบัติครับผมทางนี้นะ ก็โอเคผมเปิดสมบัติเลยแล้วกัน โอเคได้แล้วบ้างเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราก็ ไปขึ้นไปดีกว่านะครับก็ที่นี่ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ โอเคครับผมก็เจอคนแรกแล้วนะครับก็อยู่นี่ครับผมเหมือนเขาจะเป็นคนเหมืองนะครับ นี่โอเค อ๋อเขามีอุ้ยเขามีทองแดงกับถ่านขายโอเค โอ้ของดีเลยเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะซื้อทองแดงมาเยอะนะทุกคน อ๋อจำนวนมีจำกัดนะครับทุกคนโอเค โอ้ผมก็นึกว่าซื้อได้เรื่อยๆเลยโอเคเดี๋ยวผมเหมาหมดเลยครับโอเค บอกลาเลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจข้างล่างนี้ดูนะครับก็โอเค มันลงได้ทางนี้นะผมก็โอเคผมก็นึกว่าไปได้สองทางนะ อุ๊ย โอเค เดี๋ยวผมเก็บเร็วเพื่อนๆนะครับ โอเค วิทุกคนผมเจอหีบสมบัติใหญ่ครับทุกคน สวยโอเค โอเคดูเขาว่าจะได้อะไรนะหีบสมบัติใหญ่นะครับทุกคน อุ้ย ตะขอทองแดงว่ะทุกคน มันคืออะไรวะอาวุธเหรอ น่าจะเป็นอาวุธนะครับทุกคน โอเคแต่ดาบจะแรงกว่าแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยอาวุธมันมี skill นะผมคิดว่าผมใช้อาวุธอันนี้ดีกว่านะครับ โอเคดาบผมทิ้งเลย <laughs> ผมใช้อันนี้แทนนะครับ โอเคนี่เป็นไงโคตรเจ๋ง โอเคเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปก่อนดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมเหลือคนสุดท้ายนะครับที่ผมต้องหานะซึ่งผมเจอไปแล้วคนนึง อยู่ตรงนู้นนะครับซึ่งผมจะ หาอีกคนผมว่าอีกคนหายากแน่เลยทุกคน โอเคครับผมหาคนสุดท้ายไม่เจอนะครับแต่ ผมคิดว่ามีที่สุดท้ายที่ผมต้องไปหาแล้วนะครับก็คือ มันอยู่ข้างบน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะครับผม ทุกคนผมเจอเหมือนกับคล้ายๆบ้านนะโอเค ผมคิดว่าน่าจะมีคนนะครับผม โอเคต่ออย่างนี้รัวๆเลยแล้วก็ โอเค น่าจะมีคนนะครับตรงนี้ โอเคผมมาแล้วผมมาเยี่ยมเยียน นี่ไงโอ้โหมาอยู่อะไรข้างบนนี้เนี่ย โอเค ค้นหาแล้วเอาชนะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเค อุ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีกี่คนวะแมปเนี้ย อ๋อโอเคครับผมมัน มี3คนเหรอเอ้ยอะไรวะ ตอนแรกมันบอกแบบ <laughs> มี2คนนะครับพอวิ่งมาดูจริงๆนะมันมี3คนนะครับโอเค อ๋อเขาให้เราเอาชนะตัวนี้ครับผมโอเคได้เลย ผมก็ต่อยเลยละกัน หมัดตีไวมากครับทุกคน เนี่ยดูดิผมต่อยรัวๆเลยตายเลย โอ้โห โอเค easy ครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันก่อนเลยครับผม โอเคได้ EXP นะผมแล้วก็ได้ยาเป็นของตอบแทน โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไป map อื่นครับผมเพราะว่า map นี้หมดแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะไป map นี้ต่อเลยครับโอเคไปกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็มาอยู่กับด่านยอดเขาโกเมนนะครับเอ้ย ไอ้นี่มันตัวเหมือนกับด่านที่2นี่ใช่ไหม โอเค โอ้ตอนนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับก็เหมือนแบบ เหมือนเราจะยังไม่เคยเจอนะครับก็ โอเคเรามาดูข้อมูลแบบนี้กันดีกว่านะครับทุกคนก็จะมี แร่มรกตแร่ทองแดงครับผมซึ่ง มีคนอยู่4คนเราเจอไปแล้วนะครับคนหนึ่งโอเคเหลืออีก3คนนะครับก็ โอเคเดี๋ยวเราหาคนกันก่อนเลยนะทุกคนโอเคครับก็เจอประตูนะครับก็ในนี้อาจจะมีคนนะครับผมคิดว่า อุ๊ย ไม่ใช่ว่ะอาจจะเป็นดันเจียนนะครับผม ถ้าให้ผมเดานะ โอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นมาดูชั้นบนก่อนนะครับเพราะว่าข้างล่างมันชอบเป็น พวกดันเจียนสมบัตินะครับก็ผมยังไม่ขึ้นนะครับผม เฮ้ย ต่อยไม่โดน โอเคครับต่อยรัวๆเลยครับทุกคน โอเค แต่เรากลับลงไปข้างล่างแล้ว <laughs> โอเคกูเดินขึ้นมาทำไมวะเนี่ย โอเค โอเคเรามาใต้ดินแล้วนะครับทุกคนโอเค ต่อยต่อยต่อยตายเลย <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมเปิดกรงต่อเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย โอเคตรงนี้มีประตูเปิดได้ครับผมอุ๊ย โอเคมีหัวกะโหลกเต็มแล้วผมก็ต่อยเลยนะ โอเค ก็จัดการไปนะครับ2ตัว ก็อีกที่หนึ่งก็จะมีอีกนะครับผม โอเค หมัดมันต่อยเร็วมากนะทุกคนโอ้ผมโคตรชอบอะ แต่ถึงมันจะเบากว่าแต่พอแบบรวมๆแล้วเรื่องการต่อยเนี่ยผมคิดว่า damage น่าจะแรงกว่าเลยนะผมว่า ดูดิบางดอกมันก็ติดคีด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีครับผม โอเค เจอสมบัติครับผม ตรงนี้ โอเค ได้หมวกมาแต่ status ผมไม่รู้นะ โอเค status น่าจะพอๆกันนะครับ โอ้ มันเป็นหมวกอันเดียวกันเลยนี่หว่า โอเค ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ โอเคครับทุกคนผมก็เจอห้องใต้ดินนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรา ลงไปดูกันเลยนะครับผม โอเค ที่นี่เหมือนมันเป็นบ้านใต้ดินอีกแล้วนะครับทุกคนตรงเนี้ย ก็ไม่ใช่ดันเจียนแต่ว่ามันเป็นบ้านใต้ดินนะครับเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเก็บได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปเฮ้ยแบบนี้หาคนยากมากครับทุกคนผมไม่เจอคนเลยนะ เนี่ยผมเจอแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็โอเคเดี๋ยว ผมจะลองสร้างบล็อกนะครับผมเพื่อขึ้นไปหาคนดูดีกว่า อ๋อโอเคครับทุกคนผมเจอบ้านใกล้ๆแล้วนะครับโอเคผมคิดว่าบ้านนี้น่าจะมีคนนะครับก็โอเคผม มองจากที่สูงผมก็เห็น โบราณสถานหลายที่เลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะครับว่าอันนี้มีอะไร มีบ้านหมา โอเคมีหมาขายด้วยนะครับทุกคน อันนี้เหมือนกับแบบจะไปเป็นคู่หูอะไรวะเนี่ย มีแมวด้วยครับผมโอเคมีกบ เหมือนที่เนี่ยเป็นที่ขายสัตว์เลี้ยงครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลิงนะครับผม โอเคก็ เราก็จะ ไม่ซื้อนะครับผม เพราะว่าสัตว์เลี้ยงนี่เรามีนกอยู่แล้วนะครับทุกคนโอเค โอเคตรงนี้กับข้างหลังอันนั้นผมสำรวจไปแล้วนะครับผมก็ มีเหลือแต่ตรงนู้นกับตรงสองอันนี้ครับผมที่ผมยังไม่สำรวจนะครับผมก็โอเคเหลืออีก2คนที่เรายังไม่เจอนะครับก็ด่านนี้มีประตูเปล่าวะ น่าจะมีนะครับมีประตูอยู่2ที่นะครับก็ทั้งหมดนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราเดินหาคนกันก่อนเลยครับผม โอเคก็มาเจอกับดันเจียนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลงไปสำรวจกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูทางด้านนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะ ขุดอันนี้ลงไปดูนะครับผม เฮ้ย เอาไว้ ตรงนี้มีประตูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอฆ่าโครงกระดูกนี่ก่อน ฟึบ โอเค เปิดกันไปก่อนครับผม โอเค ผมจะไม่สนใจนะ ผมจะวิ่งไปเลยครับผม โอ้โห ดันเจี้ยนนี้ใหญ่มากครับผม โอเค ทางนี้ ไม่มีอะไรครับผม โอเค ลงไปเลย โอเค เจอโครงกระดูก โอเค เดี๋ยวผมขอต่อยก่อนนะทุกคน อ้าว ตามมาอะไรหนู เรียบร้อย โอเค เราเปิดเข้าไปดูแล้ว โอเค เจอโครงกระดูกแล้วครับผม โอเค เจอคนแล้วครับผม 1 คนนะ โอเค เฮ้ย ผมแปลกใจที่คนมันมาอยู่ในที่แบบนี้นะครับผม โอเค โอเค เอาชนะเกเซอร์สายฟ้านะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย แมว โอเค เราต้องเอาชนะไอ้ลูกตาสายฟ้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา สำรวจกันต่อนะ ผมเห็นรูตรงนี้ด้วย ผมไม่รู้ว่ารูอะไรอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าทางนี้มันมีทางขึ้นนะทุกคน ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมขอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนั้นมันเป็นดินนี่ โอเค อันนี้เป็นดินนะผม ก็ไม่มีอะไรนะ โอเค ทางขึ้นตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไป ที่เดิมนะครับ จะได้ไม่หลงนะ โอเคครับ เราต้อง กลับขึ้นไปนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะต่อบล็อกดินกันขึ้นไปเลยนะครับผม โอเค ก็ ทีนี้เราก็มาสำรวจแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะไปสำรวจอีกทางหนึ่งต่อนะครับผม โอเคครับเราก็ทำ quest สำเร็จแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะสำรวจให้สุดทางก่อนนะครับผมถึงจะกลับไปนะ โอเคครับผมตรงนี้ก็มีประตูนะครับมาสุดทางนะ โอเคครับผมก็ได้ใส่ประตูเข้าไปแล้วนะครับก็โอเค เราก็สามารถปลดล็อกที่ที่จะไปได้แล้วครับหนึ่งด่านก็โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปหาลุงเมื่อกี้ก่อนนะครับผม โอเคมานะครับผมตอนนี้ โอเคเราก็ทำ quest เสร็จแล้วครับผมก็ได้หินลุงมานะครับก็ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะ ย้อนกลับไปจุดเดิมนะเพราะมันมีปราสาทใกล้ๆนะครับผมก็จะสำรวจอีกปราสาทข้างๆนะครับผม ก็โอเคครับผมก็เหลืออีกคนสุดท้ายนะผมก็จะออกตามหาอีกคนนึงนะครับผม ก็ผมคิดว่าอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นชั้นบนก่อนนะครับผม โอ้ทุกคนมันมีรูข้างล่างด้วยนะเดี๋ยวผมคิดว่าผมก็จะสำรวจรูด้วยนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผม ลงไปเลยแล้วกัน <laughs> เอา มันน่าจะเป็นบล็อกกั้นเหมือนกันนะครับผมตรงนี้นี่ไงน่าจะบั๊กนะครับผม ก็โอเค ก็ผมคิดว่าอันนี้อาจจะมีคนเหมือนกันก็ได้นะผมว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันทางตันนี่ว่ะโอเคเดี๋ยวผม <laughs> ว่าผมขึ้นไปดีกว่านะโอเค ก็ต่อบล็อกเลยครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยทางนี้กันต่อเลยครับทุกคน ก็โอเคครับก็ที่นี่ก็ ผมก็สำรวจหมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ โอเคเหลือที่สุดท้ายที่ผมยังไม่ได้สำรวจนะครับก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆเต่าอะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะออกสำรวจนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยว teleport กันก่อนเลย โอเคก็เหลือที่สุดท้ายผมไม่สำรวจคือที่นี่นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผม ลงไปสำรวจกันเลยครับผม โอเค เป็นที่แคบๆนะครับผมรู้สึกว่าดันอาจจะใหญ่อยู่นะผมว่า โอเคครับตรงนี้ก็เป็นทางตันนะครับ ก็ ผมก็คิดว่ามันขุดขึ้นไป ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเจออะไรนะจริงๆอะดูดิ เพราะผมเคยเจอดันแบบนี้นะ ผมก็ขุดไปมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมก็จะ กลับขึ้นไปดีกว่านะครับ ก็ผมก็จะกลับไปหาคนเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมว่าคนสุดท้ายน่าจะหายากนะ แต่ถ้าหาไม่เจอผมก็จะไม่ฝืนหาต่อนะครับ ผมก็จะ ไปแมปอื่นดีกว่า หาประตูอะไรประมาณนี้ครับผม วิทุกคนผมเดินมาเจอไอเนี่ยประตูใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นประตูไปหาบอสนะครับ ทุกคนถ้าให้ผมเดานะ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอเช็ค เข็มทิศก่อนนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวผม ต้องเช็คเข็มทิศโอเค โอเค นี่ครับผม <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูไปหาบอสนะครับ โอเค เปิดเลย ผมต้องใช้ไอ้นี่เหรอ อ้าวเฮ้ย โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ ใส่ อ๋อ คือมันต้องใส่ลูกตา โอเค นี่ตรงนี้ เป็นไง โอ้โห โอเค ประตูเราก็หาครบแล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็เดินหาคนจนทั่ว แต่ก็ไม่เจอ ก็ผมก็จะไม่หาต่อแล้วนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมมัวแต่หาคน ผมคิดว่าผมจะเล่นเกมนี้นานนะครับผม ซึ่ง มันเหนื่อยครับผม ก็โอเค เดี๋ยวผมก็จะ เน้นผ่านด่านต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน คนไหนหาไม่เจอเราก็จะไม่หา ส่วนคนไหนหาเจอผมก็จะหา เดี๋ยวผมจะ ลองหาทั่วแมปก่อน แต่ผมหาแล้วนะครับ ผมก็จะ ไม่เจอใครเลยนะครับ ก็โอเค ผมก็ น่าจะเล่นแค่นี้ครับผม ส่วน part หน้าผมคิดว่าผมก็น่าจะสำรวจเกาะนี้นะครับผม แล้วก็ตะลุยบอสนะครับผม ก็โอเค ส่วน EP นี้ก็ ใครชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ฝากกดกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็โอเค ไว้เจอกัน EP หน้าครับผมก็ไม่มีอะไรก็ไปละ บาย